บ้า
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาระบายสีน้ำนะครับ ตอนนี้
คลิปแรกของเรา
เราจะมาระบายสีน้ำคลิปแรกของเรานะครับ
ถ้าใคร เสียงดังจังช่างเหอะ ช่างลงไง
Photo Challenge ครับ
มีคลิปหน้าของเรานะคะ
สนุก
สีอะไรผสมสีอะไรได้สีเขียวอ่ะ
อ่าไม่รู้ สีเขียวมันก็มีในตะกร้า
อะไรอ่ะไอ้คุยด้วย
มี อ้าวไม่ถามตัวเองหาเรื่องเหรอ
ฉันไม่ได้ถ่ายฉันหาตัวเอง
ถามตัวเองคุยกับผี
แล้วไงอ่ะฉันเป็นผีเหรอคะคุณ
ก็ใช่ไงคุยคุยคนเดียว
แล้วมีอะไรอ่ะ ฉันอยากคุยกับคน
คุยกับตัวเอง
ไม่รู้จัก
คุยกับตัวเองก็เป็นผีดิ
แล้วมีอะไรอ่ะอย่ามายุ่งชาวบ้านชาวช่องชาวบ้านชาวช่อง เฮ้ยดูตรงนั้น มีตัวแบบเรา
จมูกแค่ได้สีอะไร
สีสีแดง
เออ เออตรงเนื้อตรงเนี้ย
สีขาว
ขาวอ่ะ ก็ผู้ติดตามเคเบไง
แล้วมีอะไรอ่ะน้องคุณอ่ะมาดูเป็นชาวบ้านเนี่ย
เออ
ไม่พูดดัง
เออ
ไม่พูดเลย
เออป้าข้างบ้านมาแอบตอนแนม
ว่า
ป้าข้างบ้านไหน
ไม่มีป้าค่ะคุณ
มีก็ป้าหลังนู้นไงเออ
ไม่เราไม่นอนเราเราเรากี่ทุ่ม
ไปดู
ที่สองพูดจริง
ทำงานอะไร
เอา
เออ
ทำงานทำงาน
ทำงานอะไร
อาชีพอะไม่รู้เขาไม่ถาม
เขาเขาไม่ได้ถามเรา
เราไม่ถามเขา
เออใช่
ไม่
พูดมั่ว
แล้วพูดไงอะ เราได้ยินนะเราพูดพูดก็ไม่ชัดใครก็ไปฟังออกใช่ไหมนะ
อะไร
โอ้ได้ยินเสียงชัดเลยก็น่าพูดว่าไม่ต้องไปสนใจกันแน่นอน แอบแก้มทำไมแอบแก้มทำไมแก้ม แต่ประตูแล้วก็ปิดทันทีปิดดังๆเขาก็จะ เอาคุณที่มัน
เออล็อกด้วย โอ้ยจะมาอะไรวะคลิปอะไรไหม ขอปิดคลิปขอคลิปหน่อยนิดนึง ชาวชาวบ้านชาวช่อง
ยังมันโดน สนุกบอสนุกมากได้
ก็ฉันบอกว่าเป็นนักปิงปอง
จะมาเตะกันแล้ว
เป็นสลับโลกเลย แค่ระบาย
แน่นอน
นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ
แล้วแล้วแล้วหมวกอ่ะ
ที่ไรอยู่
ขี้เกียจระบาย ขอบคุณครับ